ในพุทธศาสนามีแนวคิดที่น่าสนใจอย่างยิ่งที่เรียกว่า อทิสมานกาย หรือกายทิพย์ เป็นกายที่ไม่ได้ประกอบขึ้นจากเนื้อหนังมังสาที่เราสัมผัสได้ แต่เป็นผลของจิตที่บริสุทธิ์จากการปฏิบัติธรรมจนถึงขั้นสูงสุด ตามหลักพุทธ อทิสมานกายไม่ใช่เรื่องของภูตผีหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่เป็นเรื่องของศักยภาพสูงสุดที่มนุษย์จะเข้าถึงได้เมื่อจิตหลุดพ้นจากกิเลส เมื่อจิตบริสุทธิ์ไม่มีอุปาทาน ไม่มีตัณหา ก็ไร้ข้อจำกัดทางกายภาพ หลายครั้งในพระไตรปิฎกเองก็กล่าวถึงพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์สามารถเนรมิตกายหายตัวไปปรากฏในที่ต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพื่ออวดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่มีไว้เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการโปรดสัตว์ และเผยแพร่พระธรรม แล้วทำไมอทิสมานกายถึงสำคัญ แล้วเราจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างไร หากอยากรู้คำตอบตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ฟังเรื่องราวเต็มๆในคลิปฉบับเต็มได้เลยครับ